E F M on Tour.
และแน่นอนนะคะ เตรียมตัวลาคุณผู้ฟังเอาไว้ตรงนี้ค่ะสำหรับข้อความของคุณผู้ฟังที่ส่งมา หลายคนส่งมาแชร์ประสบการณ์อยู่ๆก็อยากกินนั่นนี่อ่า เรียกได้ว่า เรา เป็นพวกเดียวกันค่ะเรื่องกินเราก็จะเรื่องใหญ่อยู่ที่ว่าจะกินอะไรเท่านั้นเองนะคะ หลายคนแนะนำมาว่ามีไก่ทอดที่ร้านไก่ย่าง เอ๊ะคุณผู้ฟัง ร้านมันมีไก่ทอดขายที่ร้านไก่ย่างใช่ไหม ได้ บางคนบอกว่าไปซื้อไก่ทอดแล้วเพราะพี่อ้อมไปยา แต่ในขณะที่อ้อมยังหาอยู่เลยว่าไก่ทอดที่ไหนนี่ถึงขั้นโทรไปถามรุ่นน้องเลยนะเขาบอกว่าหลังการบินไทยและนี่กับคุณอ้านสองคนนั้นนั่งหาไม่ได้หาข้อมูลจะคุยกับคุณผู้ฟังหรอกค่ะใครรู้จักร้านไก่ทอด ที่ไก่ทอดหาดใหญ่ ที่ชื่อคุณอภิสิทธิ์บ้างแถวถนนจันทร์มันอร่อยใช่ไหมเนี่ยเนี่ยหาหาไปหามาพอไก่ทอดหาดใหญ่ ก็มีบอกว่าร้านยังเปิดอยู่อยู่ที่สงขลาคิดว่าจะได้กินกี่โมงก่อนเพราะฉะนั้นมื้อเย็นนี้ขอให้คุณมีความสุขนะคะและที่สำคัญอย่าทานดึกมากและเมื่อทานแล้ว เว้นระยะสักพักหนึ่งแล้วค่อยนอนค่ะกรดจะได้ไม่ไหลย้อนสวัสดีค่ะ
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ